สวัสดีครับวันนี้เพจที่ดินสวยปทุมธานีนครนายกขอเสนอที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ มีพื้นที่ขนาด สี่ ไร่ สอง งาน หกสิบสี่ ตารางวานะครับ ตารางวาละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ไร่ละประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ที่ดินแนวทางการพัฒนาของเรานะครับ จะทำร่องสวนขุดบ่อท้ายแปลงนะครับ ทั้งสองมีบ่อท้ายแปลงสอง สองบ่อนะครับ ด้านหน้าก็จะติดถนนลาดยางไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ออกโฉนดในแปลงที่ดินที่เราพัฒนาให้ลูกค้านะครับ เราจะขุดร่องน้ำและยกเป็นร่องสวนให้นะครับ ฝั่งละสามร่องนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวา ด้านหลังแปลงจะเป็นบ่อน้ำสำหรับกักเก็บน้ำไว้รดทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้งนะครับ ที่แปลงสวยนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านสวนบ้านพักตากอากาศนะครับ เกษตรแปลงเล็กนะครับ ใครกำลังที่มองหาที่ถมเสร็จแล้ว ไฟฟ้าประปาหน้าแปลงนะครับ พร้อมโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า หก สาม สาม แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก ขอบคุณครับ